ได้เวลาสวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะก้าวสู่ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับแฟนรายการเคลียร์ชัดๆทุกคนนะคะ ต้องขอบพระคุณที่ติดตามกันมาตลอด สอง ปี เราก้าวขึ้นสู่ปีที่ สาม แล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมติดตามกันตลอดแบบนี้ รับรองว่าเราจะมีปีที่ สี่ ปีที่ ห้า ปีที่ หก นู่น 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 เป็นร้อยปีเลยทีเดียวนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขตลอดปี มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมปรารถนานะคะ ที่สำคัญคือมีกำลังใจที่เข้มแข็ง ฝ่าฟันอุปสรรค แม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี แต่พวกเรากำลังใจดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน ปีหน้าปีงูเล็กปี หกแปด นะครับ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนมีความสุขสมหวังดังใจทุกประการ แค่เราผ่านปีที่แล้วมาได้ อย่างสะบักสะบอม อย่างสะบักสะบอม เรารอดมาได้เราก็เก่งแล้วครับ ปีหน้าเราต้องอยู่ให้ได้ คนไทยอยู่ได้ทนได้ทุกอย่าง อะไรจะเกิดขึ้น เราทำได้และเราทนได้ ขอให้เราแข็งแรงสุขภาพดี มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ พี่น้องชาวไทย
ก็อยากจะฝากคำอวยพร ในปี งูเล็กที่กำลังจะมาถึงใน ไม่กี่วันข้างหน้านี้ ขอให้พี่น้อง ชาวไทย พี่น้องชาวจีน พี่น้องทั่วโลก พบแต่ความสุขความเจริญ หวังคิดสิ่งใดสมปรารถนาคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ทองลงมากองเป็นหาบคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองคิด ประมาณนี้ครับคิดเงินได้เงินคิดทองก็ได้ทองโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีจ้า
ผมเป็นแขกรับเชิญประจำของรายการเคลียร์ชัดๆมานานนะฮะก็ขอบคุณทางรายการเคลียร์ชัดๆแล้วก็ Workpoint ในโอกาสนะฮะปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงเนี่ยนะฮะก็ขอให้นะฮะทางรายการเคลียร์ชัดๆแล้วก็ทาง Workpoint รวมไปถึงผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะฮะ พนักงานนะฮะผู้บริหารรวมไปถึงพี่น้องประชาชนผู้ที่เป็นแฟนของ Workpoint แล้วก็เคลียร์ชัดๆเนี่ย มีความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนานะครับตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณครับ
นี่ก็ไม่กี่วันก็ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ ผมในฐานะที่มาร่วมรายการเคลียร์ชัดๆที่ Workpoint ที่อยู่เป็นประจำนะครับ ก็เห็น การดำเนินรายการของ ผู้ดำเนินรายการเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดีแล้วสาระต่างๆก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นในปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ Workpoint นะพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนนะได้ประสบความสุขสำเร็จ นะในทุกสิ่งทุกประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ดูแล ตนเองครอบครัวและประเทศชาติรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ร่วมชมรายการของ Workpoint นี่นะฮะก็ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปครับ
ในวาระดิถีปีใหม่ สองห้าหกแปด นะครับ ก็ขอให้แฟนๆของรายการเคลียร์ชัดๆนะครับ ได้มีสุขภาพแข็งแรงคิดอ่านประการใดก็ให้สมมาตรปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วเจอกันตลอดปี สองห้าหกแปด ในรายการเคลียร์ชัดๆครับ